นับเป็นการได้รับความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดของนักศึกษา บัณฑิต และคณาจารย์ทุกท่าน นั่นก็คือการได้รับพระราชทานนาม จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเป็น สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา และยกระดับเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งให้นักศึกษามีความเก่ง ความฉลาด รอบรู้และทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องและรองรับการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบัน จึงเปิดสอนคณะต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาวิชา ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีจำนวนนักศึกษามากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน มีอาจารย์ผู้สอนและบุคลากรมากกว่า สองพัน คน โดยเปิดทำการสอนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คณะ หนึ่ง วิทยาลัยดังนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ Faculty of Engineering ผู้สำเร็จการศึกษาในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ทุกสาขาวิชา จะเป็นวิศวกรเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่สามารถปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการและเอกชน และยังสามารถประกอบอาชีพอิสระได้ คณะบริหารธุรกิจ Faculty of Business Administration ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้ในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสามารถสร้างงานของตนเองเป็นอาชีพอิสระได้ ตามความถนัดในวิชาชีพสาขาที่ได้ศึกษามา ได้แก่ การตลาด การจัดการ บัญชี การเงิน คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ และเศรษฐศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน Faculty of Mass Communication Technology ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้ในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสามารถสร้างงานของตนเองเป็นอาชีพอิสระได้ ตามความถนัดในวิชาชีพ สาขาที่ได้ศึกษามาทางด้านสื่อสารมวลชน ทั้งจากเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง เทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและบรรจุภัณฑ์ และเทคโนโลยีทางการถ่ายภาพและภาพยนตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ Faculty of Fine and Applied Arts ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพเป็นครู อาจารย์ นักวิชาการ วิทยากร นาฏศิลปิน หรือประกอบอาชีพอิสระทางด้านนาฏศิลป์ ดนตรีไทย หรือประกอบอาชีพศิลปินอิสระ หรือปฏิบัติงานศิลป์ในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม Faculty of Technical Education ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ตามความถนัดในวิชาชีพ เช่น ครูด้านวิชาชีพ ทั้งระดับอาชีวศึกษา และระดับศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นักเทคโนโลยีทางการศึกษา ช่างเทคนิคหรือวิศวกรในบริษัทเอกชน หรือประกอบอาชีพอิสระ คณะเทคโนโลยีการเกษตร Faculty of Agricultural Technology เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติการที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาการทางการเกษตรในด้านต่างๆ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมทางการเกษตรของไทยในปัจจุบัน เมื่อบัณฑิตจบแล้ว สามารถทำงานในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และประกอบอาชีพอิสระที่เกี่ยวข้องได้ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Faculty of Science and Technology ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพเป็นครู อาจารย์ในสถาบันการศึกษา นักวิจัย นักวิชาการ และนักวิเคราะห์ข้อมูล นักวิทยาศาสตร์ในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน หรือประกอบอาชีพเฉพาะทางได้แก่ นักคณิตศาสตร์ประกันภัย พนักงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเคมี อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมการเกษตร นักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ หรือประกอบอาชีพอิสระ คณะศิลปศาสตร์ Faculty of Liberal Arts ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพตามความถนัดในสาขาวิชาชีพที่สำเร็จการศึกษาเช่น เลขานุการ งานแปลและงานล่าม งานประชาสัมพันธ์ต่างๆ มัคคุเทศก์ การจัดการธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การจัดการโรงแรม หรือยังสามารถประกอบอาชีพอิสระได้ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ Faculty of Home Economics Technology ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพเป็นครู อาจารย์ในสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ทำงานในลักษณะงานตามสาขาวิชาที่สำเร็จ เช่น นักออกแบบเสื้อผ้าดีไซเนอร์ ผู้ชำนาญการในระบบการจัดการเสื้อผ้าในระบบอุตสาหกรรม นักโภชนาการในสถานพยาบาล ผู้ประกอบการบริการอาหารในภัตตาคารและโรงแรม การจัดการงานอาหารในระบบอุตสาหกรรม นักออกแบบงานประดิษฐ์ฝีมือ เช่น นักจัดดอกไม้ งานใบตอง งานเย็บปักถักร้อย หรือประกอบอาชีพอิสระในสาขาวิชาตามความรู้ความสามารถ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ Faculty of Architecture ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้ในบริษัทเอกชน สำนักงานสถาปนิกออกแบบ สำนักงานที่ปรึกษา บริษัทรับเหมาก่อสร้าง บริษัทผลิตวัสดุก่อสร้าง บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประกอบอาชีพในส่วนราชการเป็น นายช่างสถาปนิก ฝ่ายโยธาในส่วนราชการกระทรวงต่างๆ หรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น สถาปนิกอิสระ จัดตั้งสำนักงานสถาปนิก หรือบริษัทรับเหมาก่อสร้าง คณะพยาบาลศาสตร์ Faculty of Nurse เป็นคณะที่เปิดสอนโดยเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและเครือโรงพยาบาลพญาไทเพื่อเปิดสอนหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน นอกจาก สิบเอ็ด คณะแล้ว มหาวิทยาลัยยังเปิดอีกหนึ่งวิทยาลัยคือ วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย Thai Traditional Medicine College ที่มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพการแพทย์แผนไทย โดยการนำความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยมารวมกับวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคม โดยเปิดสอน หนึ่ง หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสุขภาพและความงาม จากการพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมาโดยตลอด นอกเหนือจากการมุ่งเน้นให้สถาบันได้ผลิตบุคลากรที่มีความเป็นมืออาชีพ มีความเชี่ยวชาญ มีทักษะในด้านต่างๆแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีเป้าหมายของการพัฒนานักศึกษา ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ขึ้นสี่ด้าน เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้ก้าวทันสู่ความทัดเทียมต่อโลก และสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติ Hands on มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาระบบการเรียนการสอน พัฒนาระบบผู้สอน และพัฒนาระบบบริการการศึกษาและความร่วมมือ ยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม Research and Innovation โดยส่งเสริมการเผยแพร่งานวิจัยในระดับสูง ช่วยส่งเสริมการทำวิจัยและนวัตกรรม เกิดการพัฒนานักวิจัยใหม่ รวมทั้งพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่สาม ส่งเสริมความเป็นนานาชาติ Internationalization โดยการสร้างความร่วมมือกับต่างประเทศ เช่น การสร้าง เอ็ม โอ ยู กับสถาบันในประเทศต่างๆ นอกจากนี้ยังพัฒนาทักษะทางด้านภาษา และความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรม พัฒนาระบบการบริการและการสร้างการยอมรับ รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสภาพแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่สี่ การบริหารจัดการสมัยใหม่ Modern Management มุ่งเน้นให้องค์กรก้าวสู่การมีสมรรถนะสูง มีการพัฒนาระบบบริหารการเงินและทรัพยากร พัฒนาระบบบริหารทรัพยากรมนุษย์ และปรับปรุงระบบโครงสร้างบริหารงานด้านต่างๆ การศึกษาและการหาความรู้ไม่ใช่มีเพียงแค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรียังสร้างบรรยากาศและสถานที่ที่ให้ความอบอุ่น โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีความเป็นกันเอง มีมิตรภาพ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เพื่อเอื้ออำนวยให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ และทำให้การศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ทันสมัย และสนับสนุนการบริหารจัดการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Digital Library ที่มีความทันสมัย ทั้งการให้บริการยืมคืนหนังสือทางออนไลน์ มี Edutainment Zone สำหรับนักศึกษาที่ต้องการการพักผ่อนและคลายเครียดจากการเรียน ห้อง Discussion ที่สร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันหลังจากการเรียน Smart Table โต๊ะทัชสกรีนอัจฉริยะ ให้นักศึกษานำวิชาความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนกันณที่แห่งนี้ได้ตลอดเวลา ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา นอกเหนือจากหลักสูตรการเรียนการสอนที่แข็งแรงแล้ว สิ่งสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ และมุ่งเน้นให้นักศึกษาทุกคนได้รับคือ Soft Skill ได้แก่การสื่อสารกับผู้อื่น การสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้น มีความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์ มีทัศนคติที่ดี และสามารถคิดนอกกรอบได้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรียังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างนักปฏิบัติมืออาชีพอย่างแท้จริง มุ่งสร้างสรรค์นักศึกษาให้เกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญการในด้านต่างๆ เพื่อออกสู่สังคมไปปฏิบัติงานได้จริง พร้อมไปกับการพัฒนาของโลกและเทคโนโลยีในปัจจุบัน และจะยังคงผลิตนักศึกษาให้มีคุณภาพอย่างภาคภูมิใจ ตามคำที่ว่า มหาวิทยาลัยแห่งการสร้างนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม